โดยภายในงานนะครับคณะสงฆ์เมื่อเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี นั่นก็คือสภาธรรมกายล้านนา ได้นำสาธุชนทุกท่านครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเหมาะสมเป็นภาชนะรองรับกุศล และเป็นการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวด้วย โดยกิจกรรมงานบุญนะครับได้จัดขึ้นพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ครับ โดยทุกท่านได้พร้อมใจกันในการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ประจำวันอาทิตย์ต้นเดือน นั่นก็คือการน้อมนำภัตตาหารอันประณีตนะครับ ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอายตนะนิพพาน โดยทางธุดงคสถานล้านนาครับได้ชักเชิญแล้วก็เชิญชวนครับ ในการที่ให้เจ้าภาพมาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดเตรียมภัตตาหารวันข้าวอันประณีต เพื่อร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และสาธุชนนะครับจะได้ตั้งใจประกอบบุญญกริยาร่วมกัน จากนั้นนะครับทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยมีกัลยาณมิตรงามตาอนุกูลนำสาธุชนทุกท่านครับในการกล่าวคำถวายผ้าป่า ในภาพนะครับสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และท่านประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรงามตาได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่าครับ จากนั้นคณะสงฆ์ครับได้พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยนำโดยนายแพทย์วัชระและแพทย์หญิงอารีวรรณสมหวังประเสริฐนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคนะครับ โดยคุณกิตภักจรี คุณยิ่งยศนำกล่าวคำถวายครับ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับนำโดยคุณอำนาจและคุณวันเพ็ญจะกุกจันทร์ นำกล่าวคำถวาย จากนั้นนะครับทางด้านกัลยาณมิตรลาตะวันศรีสว่างครับนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่าบำรุงวัด ตามด้วยคณะท่านเจ้าภาพทุกคณะนะครับได้พร้อมใจกันถวายดอกไม้พานรัตนบุปผาและเครื่องเทยธรรมบริวารผ้าป่าต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนนะครับได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา บุญบูชาข้าวพระและทุกบุญของทางธุดงคสถานล้านนาครับ จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการทำใจของทุกท่านให้ผ่องใส เพื่อเตรียมรับพรพระ โดยในภาพนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่สาธุชนทุกท่านนะครับที่พร้อมใจกันถวายเครื่องเทยธรรมที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ ซึ่งบุญกุศลที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นบุญที่เกิดขึ้นจากทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทาน ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับแล้วก็นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีครับ